คุณนี่ไงได้อยาก
น้องตาหมวก
เดี๋ยวจะยัง
ค่ะ หมูย่างก็เจ้า ค่ะ เอากี่ชุดดีเจ้า เอาหนึ่งชุด โอเคค่ะน้ำพริกข่าละค่ะ 60 บาทถ้า5 ชุด55นะคะจ้ะ นะคะเดี๋ยว รอน้องเขาก่อน หมูย่างไหมคะ อ่ะดิวน้ำพริกหอมทำหรือยัง มีแต่น้ำพริกข่าค่ะ ไปนะผมมีน้ำพริกหอมเลย เยอะตะกี้มีอันก็จางหรอก
อันนี้ขายมาเมินหรือยังครับ
ประมาณเกือบ5 เดือนแล้วก็ปิงปองก็เคยทำมาหลายๆอาชีพเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็อาจจะมีอาชีพพนักงานเสิร์ฟหรือว่าอาชีพ เกี่ยวกับที่สร้างรายได้ดีๆถ่ายรูปหรือว่าถ่ายแบบบางงานนะคะแล้วก็ ก็ไม่รู้ก็รู้สึกว่า เป็นก็ชอบนะคะแต่ว่ารู้สึกชอบการค้าขายมากกว่า ก็เลยพอดีคุณแม่สอน เคล็ดลับตำน้ำพริกอะค่ะสูตรน้ำพริกตั้งแต่ประถมสมัยตอนเป็นเด็กๆค่ะก็เลยชอบเวลากลับบ้านก็อยากให้คุณแม่ทำให้ตลอดก็เลยเอาลองมาเปิดเองเพราะว่าคิดว่ามันเป็นน้ำพริกที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แล้วก็อยากจะให้คนต่างจังหวัดที่มาเที่ยวเชียงใหม่ได้ชิมกันค่ะ
เดือนหน้า
เอาข้าวใส่นี่คะ เอาน้ำพริกข่าไหมคะ มีน้ำพริกข่าค่ะ มีหมูย่าง-น้ำพริกข่า เอากี่ชุดดีคะสำหรับน้องๆเพื่อนๆหรือว่าใครที่กำลังหางานใหม่นะคะ ก็มีรายได้พิเศษโดยการทำงานที่สุจริต แล้วก็อาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหมือนปิงปอง ก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ขอให้พัฒนาให้เอกลักษณ์ของตัวเอง มีความชัดเจน แล้วคนอื่นเขาก็จะเห็นและสนับสนุนเราเองค่ะ